<coughs> ขอเสียงทีมใหญ่ที่ชนะกลางสัปดาห์หน่อยครับ อาร์เซนอลมาครับ เชลซีมาครับลิเวอร์พูลมาครับ แมนซิตี้มาครับ แมน และนี่คือ 4 ประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมได้ 5-1 ในเกมคาราบาวครับ มีเรื่องอะไรน่าติดตามบ้าง เจอกันในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่ายได้ประโยชน์เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงาน อ่านหนังสือหรือดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิวในรูปแบบซองช็อตหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ออกรถสวิฟวันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service ดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นานถึง 7 ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th สัมผัสกลิ่นอายฟุตบอลอิตาลีในยุค 90 เสื้อฟุตบอล oversize จาก Eagle มาในรูปแบบคอวีปกคาดกลางด้วยคำว่า Calcio ซึ่งแปลว่าฟุตบอลในภาษาอิตาลี และแบบคอปกมีกระดุมคาดกลางด้วยคำว่า Vittoria แปลว่าชัยชนะ วัสดุพรีเมียมเนื้อผ้าเบา สวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ไปให้สุดทุกกิจกรรมกับ Eagle สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะครับ มากันแบบปิติยินดีเพราะยิงไป 5 เม็ด โฮ้ยเก่งจังเลย <laughs> ยิงกระจุยยิงกระจายแม้ว่าจะเจอทีมในลีกเดียวกันก็ตามไม่ขอขิงหน่อยวะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมบอกว่าทุกคนกด subscribe เนี่ยผมได้ยอด subscribe เพิ่มขึ้นมา 1,200 เลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ดูกันเป็นแสนเลยนะฮะถ้า subscribe สัก 10% ของแสนนี่คือจะแบบ ผมคงถึง 200,000 follower ได้ไวมาก รวมถึง Facebook ตอนนี้กำลังจะ 400,000 แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็แอบไปอ่านคอมเมนต์ ไอ้เต้าคนใน YouTube มาแอบดุเราว่าขายของเยอะเหลือเกิน ขอโทษ ต้องกินต้องใช้จริงๆนะจ๊ะ เพราะนี่ไม่เคยเปิด donate ไม่เคยเปิดให้สมัครสมาชิก ไม่ได้มีอะไรให้ต้องสนับสนุนให้คุณมาจ่ายเงินเลย ผมก็ต้องพึ่งเงินจากเหล่าผู้ใหญ่ใจดี เพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำสิ่งดีให้ทุกคนนะครับ เอาละถ้างั้นวันนี้ขอเริ่มมาที่ประเด็นแรกนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาโหดนี่ เกมของเราครับเกมแรกนะครับในปีนี้นี่คือถ้วยที่เราเป็นแชมป์เก่านะเนื่องจากการ rotation หนักหน่วงตามที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้เลยนะครับปรับทัพโดยมีผู้เล่น10ตัวจริงตามนี้เลยนะครับคิวินเคลเฮอร์เฝ้าเสาครับคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาซิมิกัสแบ็คซ้ายครับคู่เซนเตอร์เป็นโกเมกับควอนซ่านะครับในขณะที่แดนกลางวันนี้อาร์เนอร์เลือกใช้เป็นเอนโดกับโจนส์นะครับหน้ารุกในอัดมา4ครับกักโปซ้ายเคียซ่าขวามีนุนเยสและโชต้าสลับกันมาเล่นนะครับอาจจะมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 บ้าง 4-4-2 บ้างแล้วแต่ formation เวลาเล่นเกมบุกนะครับเริ่มเกมมาครับเป็นเจ้าบ้านที่ครองบอลได้มากกว่าครับพยายามทำเกมบุกใส่เวสต์แฮมซึ่งก็ไม่ได้มาบี้ pressing หนักมากนะครับคือถ้าบอลไม่เกินครึ่งสนามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะปล่อยกองหลังลิเวอร์พูลเข้ากันไปมาบอลก็เลยยังสร้างความอันตรายให้กับเวสต์แฮมได้ไม่มากนักสุดท้ายครับนาทีที่ 21 ครับเวสต์แฮมมาขึ้นนำจากลูกตั้งเตะฮะบอลเนี่ยโยนเข้ามาครับเป็นทางด้านของเอสเซนอัลวาเรสเก็บได้แต่ว่าโดนเอนโดเนี่ยเคลียร์บอลเอนโดก็เตะบอลไปบอลเดินไปโดนหน้าแข้งควอนซ่าเข้าประตูครับโอ้โหอย่างงงเลยนะครับกลายเป็น own goal ของควอนซ่าแบบงงๆนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเวสต์แฮมนั้นบุกขึ้นมานำลิเวอร์พูล 1-0 แต่ว่าหลังจากนั้นครับแค่ 4 นาทีลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูตีเสมอทันทีนะครับบอลเนี่ยถูกลำเลียงมาจากทางซ้ายครับเป็นโชต้าที่ทำชิ่งกับนุนเยสแล้วแทงต่อให้กักโปหลุดไปทางกาบซ้ายแล้วกักโปก็ตักย้อยๆจะให้ทางกาบขวาเป็นเฟรดิโกเคียซ่าครับกระโดด volley ปุ้งตั้งใจจะยิงแหละแต่บอลเนี่ยวิถีมันยังจะไม่เข้าประตูนะครับแล้วโชต้าอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยกระโดด take ตัวขึ้นไปโฉบโหม่งตัดหน้าผู้รักษาประตูของทางด้านเวสต์แฮมอย่างลูคัสฟาเบียนสกี้บอลเข้าประตูไปสวยสดงดงามครับ 1-1 เริ่มเกมมาครึ่งหลังได้ 4 นาทีครับโจนโชว์เทพทันทีลูกนี้ทำดีมากนะครับโจนโชว์เทพมากครับเลี้ยงบอลขึ้นมาเรื่อยๆจากแดนหลังก่อนจะแทงทะลุช่องให้โชต้าหลุดเข้าไปยิงผ่านมือฟาเบียนสกี้เข้าไปเป็น 2-1 ครับลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วในครึ่งเวลาหลังลูกนี้ต้องชมเคอร์ติสโจนนะครับจ่ายบอลลอดขาแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆแล้วบอลหลุดไปตรงนั้นเนี่ยโชต้ามีมุมให้เลือกแล้วโชต้าก็ยิงได้คมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโชต้าเป็นนักเตะที่ยิงประตูคมอยู่แล้วนะครับก็โชต้าจัดการลูกนี้เข้าไปยอดเยี่ยมนะครับแล้วจากนั้นครับนาทีที่74ครับลิเวอร์พูลมันหนีห่างเป็น 3-1 ครับซาร่าครับซ้ำลูกยิงของแม็กกาเข้าไปนะฮะแล้วก็นาทีที่76นั้นกลายเป็นว่าเวสต์แฮมเหลือ10คนเพราะว่าเอเซนอัลวาเรสนั้นเสียบหนักใส่ซาร่าโดนเหลือง2นะครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูอีก2ลูกนะครับจากโคดี้กาโปที่ คมจริงๆลูกที่แบบทำชิ่งกับนูนเยสก็โคตรคมลูกที่แบบยิงได้ในนาทีสุดท้ายของการแข่งขันก็กลายเป็นว่าบอลมันกระดอนนะครับมันไปฉลับและเข้าก็ถือว่าสวยสดงดงามครับลิเวอร์พูลปิดจ็อบเวสต์แฮมไปได้ 5-1 นะครับส่วนใหญ่ทีมใหญ่ชนะ5หมดเลยเชลซี 5-0 อาร์เซนอล 5-1 ลิเวอร์พูล 5-1 แต่อันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้เปิดดูตารางคะแนนทีมอื่นนะครับอ๋อแต่ว่ามีอยู่ทีมหนึ่งที่อาจจะไม่ชนะแต่ก็เล่นกันคนละถ้วยครับไม่เป็นไรเขาชนะไปแล้วนะครับอันนั้นคือถ้าเป็นอีกบอลหนึ่งมันจะยากหน่อยเพราะว่าบอลยูโรป้าเนี่ยมันแบบ ความเข้มข้นมันสูงนะครับก็เป็นกำลังใจให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวก็ชนะได้นะอ่ะประเด็นที่2ครับเกมรุกสะเดาเกินครับวันนี้เนี่ยด้วยความที่แผนการเล่นของอาร์เนอร์เนี่ยอาจจะมาในรูปแบบในความยืดหยุ่นที่มีการปรับเป็น 4-4-2 บ้างนะครับ 4-2-3-1 บ้างนะครับคือแผนเนี่ย base ของการเล่นเนี่ยมันคือ 4-2-3-1 แหละแต่ว่าโชต้าเนี่ยเขารับหน้าที่เป็นการเล่นในรูปแบบของเบอร์ 9 และเบอร์ 10 ด้วยเหมือนเป็น Shadow Striker ครับเป็นกองหน้าตัวเงาเป็นแบบกองหน้าที่เคลื่อนที่บริเวณตรงกลางอยู่ตลอดเวลานะครับและการที่เรามีตัวรุก4คนในแดนหน้าเนี่ยนะครับมันทำให้เวลาเราขึ้นเกมรุกเนี่ยโอเคมันอาจจะขึ้นเกมยากนะครับแต่ว่า พอเราบดเข้าใส่หรือว่าพอเราได้มีโอกาสที่จะแบบทำชิ่งและหาพื้นที่ดีๆก็กลายเป็นว่าการมีตัวรุกที่มีความคล่องแคล่วถึง4คนเนี่ยมันก็ทำให้ speed เกมเนี่ยมันค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับบทบาทของโชต้าเนี่ยจริงๆจะมีความคล้ายคลึงกับโซโบสไล ในแผนการปกติของทีมนะครับแต่ว่าแตกต่างกันที่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ลงต่ำมาช่วยเกมรับเท่ากับโซโบนะครับบางทีเนี่ยโซโบเองจะลงไปเล่นเป็นเบอร์ 6 บ้างนะครับแต่ว่าโชต้าในเกมนี้ลงมาต่ำสุดก็คือเป็นเบอร์ 8 เลยมันก็เลยทำให้การหมุนเวียนในแดนกลางอาจจะไม่ได้คล่องตัวอาจจะไม่ได้ลงตัวแต่ว่าแดนบนเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมการโจมตีโดดเด่นนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่อาร์เนอร์ตัดสินใจทำแบบนี้ไม่ได้ส่งไทเลอร์มอร์ตันลงมาตั้งแต่แรกเนี่ยผมว่าเป็นเพราะว่าอาร์เนอร์เองก็อยากลองวัดดูว่าถ้าสมมติว่ามีกองกลางตัวรับที่เข้าใจเกมรับจ๋าๆอย่างเอนโดยืนอยู่เนี่ยแล้วเขาเล่นแค่ double pivot เลยอ่ะไม่ต้องให้ตัวบนลงมาช่วยเยอะมันเล่นได้ไหมซึ่งสุดท้ายก็คำตอบก็คือผลการแข่งขันนะครับวันนี้เนี่ยแนวรุกเราซัดไป5ประตูนะครับก็มาจากนักเตะในตำแหน่งกองหน้าทุกคนเลยนะครับมีแค่นุนเยสเท่านั้นนะครับที่จริงๆวันนี้หาช่องได้ดีหลายครั้งมากๆแต่ว่าบอลจากเพื่อนมาไม่ถึงเขาเลยนะครับแต่ก็ยังสามารถทำได้1 assist ให้กับโคดี้กาโปฟอร์มเกมรุกต้องบอกว่าทุกคนเกื้อหนุนกันและกันแล้วผมเห็นภาษากายเวลายิงประตูได้ความยิ้มแย้มของเคียซ่าการเข้ามากอดกันของโชต้านุนเยสกักโปซาร่าคือทุกคนดู enjoy มากๆนะครับแล้วก็เคมีของทีมมันดีมากๆจริงๆโชต้ากับนุนเยสคือโชต้าชิงกับนุนเยสนุนเยสไหลให้กักโปกักโปไหลอะไรเงี้ยคือมันแบบ มันดีอ่ะมันดีจริงๆนะครับแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเราอาจจะได้เห็นเดียโกโชต้าลงเล่นเป็น Shadow Striker อีกในแมตช์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูเพราะว่า อย่างที่บอกความเข้มข้นของเกมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพอเราเอากองกลาง 2 คนกลับเข้ามาคือแมกกากับกาเฟนแบชเนี่ยแน่นอนเกมรับมันอาจจะไม่ได้เท่าเอนโดก็ไม่รู้ว่าอาร์เนอร์เขาจะกล้าเสี่ยงใช้โชต้าเป็น Shadow Striker หรือเปล่าแต่ถ้าใช้เนี่ยคือมันมือมากเลยนะแต่จริงๆก็คิดว่าอาจจะเป็นโซโบแหละครับนะก็คือ play safe ไปก่อนนะครับประเด็นที่3ครับคนหนึ่งที่แม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่ว่าเมื่อได้รับโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยก็ผลิตสกอร์ได้อยู่เสมอนะครับโคดี้กักโปผมว่าเราโชคดีมากนะครับที่มีปีกซ้ายตัวจริง2คนนี่เป็นอีกเกมที่บอกว่ากักโปเนี่ยโดดเด่นนะครับด้วยการโจมตีพื้นที่ทางกราบซ้ายของลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยบอลขึ้นทางด้านของกักโปมากกว่าเกียซ่านะครับตลอดครึ่งแรกแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับวันนี้กักโปกลายเป็นเดอะแบกเลยครับเป็นคนที่ทีมสามารถฝากความหวังได้ในการขึ้นเกมรุกร่วมกันกับซิมิกัสในวันที่แดนกลางเนี่ยไม่สามารถ create เกมรุกได้มากเท่าไหร่จากคุณภาพของนักเตะและแผนการเล่นแต่ว่าการมีกักโปเนี่ยมันก็ทำให้เกมเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าและเขาเองก็เล่นร่วมกับตัวรุกคนอื่นๆอย่างโชตาและนุนเยสได้ดีเหมือนกันเคมีดีมากครับ2ประตูที่กักโปทำได้วันนี้ต้องบอกว่าเฉียบคมมากนะครับลูกแรกนะครับบอลต่อจากนุนเยสแล้วก็ซัดเบียดเสาแรกเข้าไปลูก2ก็เหมือนฉายภาพซ้ำครับแต่มันเปลี่ยนจากแค่เสาแรกเป็นเสาไกลเท่านั้นอาจจะมีสลับนิดๆนะครับผมว่าดูกักโปเล่นในช่วงนี้ผมเห็นว่าเขาเล่นอย่างมั่นใจนะครับเหมือนกับการดูอดีตรุ่นพี่ในทีมชาติอย่างอาร์เยนร็อบเบนนะครับคือรู้ทั้งรู้ว่าคุณจะไปทางเนี้ยคุณรู้อยู่แล้วอะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่ากองหลังเวสต์แฮมก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกักโปมันจะต้องตัดเข้ามาทางเนี้ย แต่มันหยุดไม่ได้ฮะมันหยุดจังหวะการเล่นไม่ได้มันเป็นความมั่นใจนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีคุณภาพมากๆเวลาที่เขามั่นใจแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมกลายเป็นว่าวันนี้เรามีปีกซ้ายที่ดีถึง2คนผมว่าคนที่ปวดหัวคืออาร์เนอร์แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมพอเรามีนักเตะคุณภาพดีๆแบบเนี้ย2คนเนี่ยพวกเขาผลักดันซึ่งกันและกันผมว่าดีอาร์จะไม่เล่นได้ดีขนาดนี้ถ้ากักโป ไม่ได้ทำได้ขนาดนี้ในขณะเดียวกันผมว่ากักโปก็จะไม่ได้เล่นได้ดีขนาดนี้ถ้าดีอาร์ตไม่ได้เป็นบันไดที่เขาต้องปีนขึ้นไปหาที่ทำหน้าที่ไว้สูงขนาดนี้การขับเคี่ยวกันน่ะมันทำให้ประสิทธิภาพของทีมมันส่งผลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคุณเห็นกองหน้าไหมล่ะโชต้ากับนุนเยสอะเขาขับเคี่ยวกันเพื่อเป็นตัวจริงเขาก็ผลักดันซึ่งกันและกันทีนี้มันเหลือตำแหน่งเดียวครับที่อาจจะกลายเป็นของตายเกินไปหน่อยนั่นคือปีกขวาของซาร่าผมคิดว่าตรงเนี้ยเคซ่าต้องค่อยๆปรับนะครับเพราะว่าอาร์เนอร์เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเคซ่ายังต้องปรับอีกเยอะเลยยังต้องความเข้าใจกับแผนการเล่นอีกเยอะเลยแต่ก็ให้เวลาได้นะครับเพราะว่าเคซ่าก็มาในช่วงสุดท้ายเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกับการที่จะหาคนมาบี้กับซาร่าในขณะเดียวกันตัวทางด้านของโซโบสไลเองเนี่ยก็วางใจไม่ได้นะครับถ้าสมมติว่าโชต้าเล่นได้เนี่ยโซโบก็วางใจไม่ได้นะเอาจริงๆโซโบวางใจไม่ได้อย่าไปคิดว่าแบบโอ้ CAM มีแค่โซโบคนเดียวไม่แม็กอลิสเตอร์ก็เล่นได้นะครับถ้าเขาอยากจะใช้กาเฟนแบชกับเอนโดขึ้นมาล่ะโซโบจะทำยังไงโซโบก็ต้องเร่งฟอร์มตัวเองเข้ามา กลับมาที่สถิติของกักโปนะครับกักโปในเกมนี้เนี่ยนะฮะจ่ายบอลสำเร็จ 94% key pass 3 ครั้งมากที่สุดในทีมเลี้ยงบอลสำเร็จ 100% วางบอลยาวสำเร็จ 100% tackle ชนะ 1 ครั้งดักตัดบอล 3 ครั้งมากที่สุดในสนามนะครับสร้างสรรค์โอกาสสำคัญ 1 ครั้งครับแล้วก็ดวลเอาชนะคู่แข่ง 3 ครั้งโอกาสยิง 6 ครั้งตรงกรอบ 4 ครั้งเป็น 2 ประตูครับณวันนี้ครับตอนนี้กาโปยิงไปแล้ว 4 ประตูกับอีก2 แอสซิสต์จากการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมด 5 เกมหลังสุดนะครับเอาจริงผมว่าผมปวดหัวแทนอาร์เนอร์นะครับว่าฟอร์มแม่งปังกันไม่หยุดเลยตำแหน่งปีกซ้ายนะฮะแต่ว่าตอนนี้อยากให้ปีกขวาปังๆบ้างนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับเป็นสถิติที่น่าสนใจมากๆนะครับตอนนี้แนวรุกลิเวอร์พูล6คนเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ24 ประตูคือลิเวอร์พูลทำได้ 18 ประตูนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยรวมกันทั้งยิงทั้งแอสซิสต์เนี่ยอย่างลุยดิอาสครับ5ประตูกับ1แอสซิสต์โมซาร่า4ประตูกับ4แอสซิสต์เดียโกโชต้า3ประตูกับ1แอสซิสต์ดาวินนูนเยส1ประตูกับ1แอสซิสต์โคดี้กักโปก็ยิงไปได้2ประตูกับ1แอสซิสต์เฟเดริโกเคซ่ามีอีก1แอสซิสต์นะครับเห็นไหมฮะว่าสถิติน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้คือในซีซั่นนี้นะที่ผมพูดถึงกักโปหมายถึงว่าแบบเวลาลงเป็นตัวจริงให้กับทีมคือแยกกันนะครับเดี๋ยวคนจะมาทวงว่าอ้าวเมื่อกี้พี่เกมบอกว่ากักโปยิงได้4ประตูจาก5นัดหลังสุดคือผมหมายถึงว่าถ้าลงเป็นตัวจริงซึ่งมันต้องย้อนกลับไปอีกแต่ว่าสถิติเมื่อกี้ที่ผมพูดอ่ะคือในซีซั่นนี้ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากที่แนวรุกเราโดนบันดาลได้ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามครับประเด็นสุดท้ายที่เราจะลืมไม่ได้ครับชนะแต่คุณก็ต้องพัฒนากันต่อไปนี่เป็นเกมที่7ของลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์นะครับเราต้องบอกว่าฟอร์มดีไม่มีตกครับเอาชนะไปได้6จาก7นัดเราแพ้แค่เกมเดียวครับสำคัญที่สุดคือเราเสียแค่3ประตูนะครับมีสะดุดแพ้ฟอเรสต์ไปก็ช่างมันนะครับก็เป็นเกมที่มันไม่ได้จริงๆเกมนั้นนะครับเกมนี้เองเนี่ยนะครับเวสต์แฮมของโรเบติกีเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเกมรับครับและแม้ว่าวันนี้พวกเขาจะมารัดกุมกว่าปกติแต่ก็ยังมีแผลใหญ่ๆให้เราได้เจาะอยู่เรื่อยๆซึ่งเราเองก็พลาดเสียประตูไปเหมือนกันแต่ก็เป็นการเสียประตูที่สุดวิสัยแต่ว่าก่อนที่จะเสียประตูผมว่าเกมรับก็ set up กันไม่ดีเท่าไหร่แดนกลางวันนี้ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามเพราะว่าเรายังไม่เจอใครที่เล่นได้แบบที่กราฟเฟนแบชเล่นนะครับถ้าวันนึงว่ากราฟเจ็บขึ้นมาเนี่ยเราจะหาใครมาทดแทนในตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าเอนโดเนี่ยเกมรับฝากฝังได้แต่ว่าเกมรุกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าวันนี้เขายังพลิกบอลไม่ได้ในแบบที่กราฟทำนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยดีหมดครับเราต้องชมเอนโดด้วยวันนี้ก็ดีครับคิดว่าน่าจะมีอนาคตต่อไปอย่างน้อยๆก็ในซีซั่นนี้คือมกราน่าจะไม่ได้ย้ายแน่ๆนะครับเพราะว่ายังสามารถที่จะลงมา shape เกมรับให้กับลิเวอร์พูลได้อยู่ แต่ในแง่ของเกมรุกก็ทำไม่ได้เท่ากราฟอยู่แล้ว อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ โจนเองมีแอสซิสต์ก็จริงครับ แต่ว่ากว่าจะเล่นดีได้นะก็ต้องปาไปครึ่งหลังแล้ว แล้วก็ฉายแสงสุดๆเมื่ออีกฝั่งเหลือ 10 คนนะครับ แต่ว่าในครึ่งแรกเนี่ยโจนก็ยังช้าแล้วก็ติดลีลาเยอะเกินไปหน่อยครับ จนมีเสียบอลให้เราเห็นเหมือนกัน หลังเกมอาร์เนอร์กับโชต้าให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าแม้ว่าวันนี้สกอร์จะขาดแต่ว่าในรายละเอียดของ detail เกมเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะ ซึ่งก็ตามที่ทั้งสองคนว่าจริงๆครับเพราะว่าสกอร์มันดูขาดก็จริงครับแต่ว่ากว่าจะขาดเนี่ยก็ต้องรอจนเวสต์แฮมเหลือ 10 คนนะครับก็ต้องชื่นชมความอดทนในการเล่นและก็ความพยายามของนักเตะทุกคนที่ได้รับโอกาสในเกมนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ แล้วก็ช่วยกันกดดันกันเอง เพื่อจะพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีเท้า ยิ่งมีคู่แข่งเรายิ่งพัฒนานะครับแย่งตำแหน่งกันไปแบบนี้เฟี้ยวเลยนะครับอย่างที่อาร์เนอร์บอกมาตลอดครับทีมนี้ยังต้องพัฒนาอีกต่อไปเยอะเลยนะครับและอย่างที่คล็อปเคยบอกกับลูกทีมชุดนี้ครับว่าพวกคุณทุกคนจงจำผมไว้ ขีดจำกัดของพวกคุณ คุณเห็นนั่นไหม สุดขอบฟ้านั่นนะคือขีดจำกัดของคุณ คือมันไม่มีขีดจำกัดครับ ขอชื่นชมอาร์เนอร์นะครับ ที่สามารถทำทีมต่อจากเจเกนได้ดีขนาดนี้ และเราต้อง shout out to เจเกนนะครับ เราต้องปรบมือให้เจเกนเขาทิ้งมรดกสุดล้ำค่าเอาไว้ งานของอาร์เนอร์ง่ายขึ้น เพราะทีมทีมนี้คล็อปทำมันไว้ดี อย่าลืมเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตอาร์เนอร์ด้วยที่เข้ามาแบกรับความกดดัน แล้วทำได้ดีขนาดนี้ นี่คือการออกสตาร์ทที่สวยหรูที่สุดเท่าที่โค้ชคนหนึ่งจะคำนึงถึงได้แล้วล่ะครับ เพื่อนๆครับ รู้สึกไงบ้างกับการชนะ 5-1 คิดว่าใครคือ Man of the Match สำหรับคุณ และนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หนักๆเลย follower หนักๆเลย วันนี้เกมเองไปก่อน สวัสดีครับ